โอ้ย โอ้ยละน้อย แล้วบัดนี้นางสิเว้าเรื่องความมักความฮักนี่มันหนักเกิงเหลือวิสัย หาแนวใดเทียมทานเปรียบปานบ่มีใด หนักในใน หนักไปหนาเอาหยังซา จังสิเกิง มักไปเฮิงมักบ่แล้วมันเป็นแป้วทวงมโน จนผอมโซคือเป็นไข้หนาวหัวใจค่อยเป็นห่วงหนักหน่วงแขนอุ่นตนทนไว้ก็บ่ไหว รับตาไปฝันเห็นหน้ามึนตามา คิดฮอดพี่เกิดมาในชาตินี้บ่เคยพอมันสร้างเห็น มักบ่มีบันเว้นเป็นแนวอื่นก็ยังหายเจ็บสิตายก็ยังเศร้า ปวดหัวโนมัวเก่ากินยาเอาก็พ่อแก้คันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอันนี้ฉันกับคุณกินยายังเราอายสิหายได้แม่นสวงใจ คู่ตัวนางเทิงมักเทิงอยากได้อยากเว้าแน่ก็เทิงอายเทิงเสียดายเทิงหึงหวงห่วงนำสิเป็นบ้า ดีใจคันเห็นหน้าเสียใจคันสู้ห่าง อกคู่ตัวสิแตกมางคันเห็นสู้นั้นมักสาวพ่ออยากจับเอาเงาน้ำแท่งตายกับทีเจ็บใจแห้งอีหลีคันแฟนมีไม่สอนอยากนำคาให้สวงยามคู่ตัวคิดฮอดอ้ายนั้นมีอยู่หลายยามยามหนึ่งยามเดือนหกสนั่นเนืองเนอเสียงฟ้าลมพัดมาดังตื้อดังวือวือ ต้นไม้เอ็นอุ่นเอ็นปลายไผ่บ้านกวยตานเหมือนต่อลมโทมโทมฝนตกเจ้าหนาวเย็นเย็นคิงสะเมนใจคู่ตัววูเต้นสิเห็นอาย แม่นอยู่ใส นวลในใน และบุญเพ่งคิดทอดอ้ายนั่นมีอยู่หลายยามยามหนึ่งนั้นเบิดวสันตาออกพรรษาหนอมาแล้วแซวแซวสักกุณากาเอียง เฮียงคอน ห้องวอน ส้มเกสรดอกพระอูกินกลุ่มซิ่วกุ้งเขาใส่ใส่เลี้ยวไปใส่หัวล่มเลี้ยวละปิวมาแดดแอมแซมงอมแงมคนเกี่ยวเขาละเสียงเว้าอยู่ทุ่งนา ลมพัดมาขะดอกกุ้มลมพัดมา ขะดอกแก่วีแวเสียงหมูเด็กหนุ่มน้อยมันจาตาน แม่นส่งเสียงนวลในใน สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอยกกลอนแม่บุญเพ็งมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ นะคะ มื้อนี้ย่างออกมาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้งามค่ะอยู่ประเทศแคนาดานี่เพิ่นสิ เอาเอาต้นไม้เฮ็ดเสาไฟฟ้าค่ะ ต้นไม้ต้นต้นสนค่ะเพราะว่าทรัพยากรเพิ่นหลายนี่ค่ะ เสาไฟฟ้าที่เฮ็ดจากต้นไม้ ทุกต้นค่ะ ทุกต้น ในประเทศแคนาดาค่ะ เอาเอาต้นไม้เฮ็ด ต้นสน นะคะ นอกจากอยู่ในห้างในหยังใหม่ๆค่ะ โอเคค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะรักษาสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ